ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาแกะไข่กัน ในไข่สุ่มจะเป็นแบบไหน แกะออกมาแล้ว จะเป็นแหวนทามากอจิแบบนี้เลย ตัดซองตรงนี้ออก แหวนทามากอจิจะเป็นแบบไหน งานดีกว่าที่คิด จะเป็นสแตนเลสตรงนี้ ว้าว เจ๋งอะ ใส่ประมาณนี้ ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ